สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับคลิปครับวันนี้ครับวันจันทร์นะ กับช่องทุกๆวันครับคือโอกาสและผมครับที่พูดอยู่ตอนนี้คือนายพลสิบล้านครับ สำหรับคนที่เพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกของผมนะผมอยากฝากคำย้ำเตือนก่อนจะเข้าไปดูคลิปข้างในก่อนนะฮะฟังกันสักนิดนึงก่อนนะผมอยากจะบอกว่า คลิปข้างในผมไม่มีการแจกสูตรนะครับไม่มีการคิดคำนวณโชว์เพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนเนี่ยที่เข้ามาดูถ้าหวังตรงนี้นะครับก็โอเคแหละอาจจะไปดูคลิปอื่นก่อนได้เลยนะผมอยากจะบอกแค่ว่าในคลิปของผมผมจะมโนเลขขึ้นมาด้วยตัวผมเองนะครับเป็นตัวเลขที่ผมคิดและเขียนขึ้นมาเพราะฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนรับชมรับฟังครับด้วยความบันเทิงนะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง สำคัญครับถ้าชอบโอเคแหละมันเป็นเลขที่ผมคิดขึ้นมาแต่มันเป็นแนวทางให้คุณพบเจอเรื่องดีๆหรือทำให้เป็นแนวทางเลขมงคลได้ดีก็ฝากกดติดตามครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆเพราะว่ารัฐบาลก็จะให้อยู่ในทุกๆครั้งและเดี๋ยวก็จะมาในเร็วๆวันนี้ นะเอาละเรามาดู ฮานอยก่อนไหมก่อนจะไป มองในส่วนของลาวนะครับ ก่อนอื่นเลยก็มาดูแนวทางกันก่อนแล้วกัน นะจากครั้งที่แล้วเมื่อวันที่สิบสองคือวันนี้เลยผมอัดอยู่นะตอนประมาณสี่ทุ่มยี่สิบสองนาทีโอ้เลขสวยมากเลยมุมซ้ายบนนะสอง สอง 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 สองเฮงๆเลยแล้วกันนะถือว่าฟลุกๆใครที่อยู่ก็ขอให้เฮงกันเลยพรุ่งนี้นะครับเอาละ วันที่สองผมเป็นไงบ้างนะโชคดีนิดนึงครับติดพิเศษมาเจ็ดสามสามเจ็ดนะครับอาจจะไม่ตรงๆอาจจะต้องกลับนิดนึงนะแล้วก็มีของในส่วนของสี่ห้านะครับห้าสี่ให้เห็นอยู่นะ สี่ห้าสี่นะครับก็อย่างนี้ครับใครเพิ่งมาดูจะเป็นอย่างนี้ทำไมผมถึงไฮไลท์และวงกลมแตกต่างกันตีสี่เหลี่ยมไม่เหมือนกันและขีดเส้นใต้นี่คืออะไรนะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเลขชุดนี้คือเลขที่ผมมองว่ามันเป็นเลขสำคัญของผมและผมมักจะเอาเลขนี้เป็นเลขแนวทางและเลขที่บ่งบอกว่าผมเนี่ย ให้แม่นหรือไม่แม่นนะครับจะมองชุดนี้นะเป็นหลักนะ คราวนี้ผมก็จะตีสี่เหลี่ยมครับนั่นคือเลขชุดนี้ถ้ามันแม่นมันใช่มันโอเคก็จะมีสี่เหลี่ยมเกิดขึ้นครับนะ แต่ถ้าสีเขียวเกิดขึ้นจากอะไรเกิดขึ้นจากมันมีเลขชุดนี้ครับเป็นชุดที่ผมมองว่าน่าจับตามองน่านำมาบวกหรือมาชนกับเลขอะไรก็ตามนะยกตัวอย่างผมก็จะมาชนกับสิบเก้าประตูเซตนี้ นะครับทีนี้ผมก็เลยจะไฮไลท์สีเขียวครับเพราะว่ามันมีห้าสี่ สี่ห้ามามันมีบางคนครับนะก็จะเอาเลขชุดนี้ของผมอะครับมันเป็นเลขอีกหนึ่งเต็งไงนะมาประกบกันเองก็มีเพราะว่าหลายๆครั้งเนี่ยก็จะบางทีก็มาอย่างนี้สามสี่เงี้ยหกสี่บ้างก็มีนะเพราะฉะนั้นก็จะเป็นลักษณะนี้ก็เลยตีสีเขียวไว้ให้ดูครับนะ เนี่ยอย่างเงี้ยครับครั้งแล้วก็วันที่สิบเอ็ดก็เห็นได้ชัดว่าเข้านะอย่างเงี้ยผมก็จะให้สีเขียวแต่ไม่ตีกรอบนะครับไว้ว่าเฮ้ยสิบเก้าประตูนะเข้าอย่างนี้เป็นต้นนะครับคราวนี้ไอตีเส้นใต้เนี่ยตรง ส่วนของสามตัวเกิดจากอะไรมันไม่เข้านี่ไม่ตรงนี่ถูกต้องครับ ผมบอกไปก่อนล่วงหน้าเลยนะครับสามตัวผมอย่า มองตรงๆเอางี้ดีกว่าตัดตัวตรงๆไปได้เลยส่วนใหญ่ ยากมากครับที่จะตรงแต่สามตัวผมเป็นเลขที่แปลกมากมันจะมาสองตัวเสมอ สองตัวเนี่ยต้องมาหนึ่ง หนึ่ง หนึ่งอันอย่างเงี้ย สาม เก้า ห้ามีเก้า ห้าติดมาไหมครับ นะแล้วอีกตัวนึงเนี่ยหาจับดูดีแล้วบวกลบเอาอย่างละหนึ่งแต้มก็ได้และมักจะโดน นะ อย่างตัวนี้ ศูนย์ หก เก้าเห็นไหม นะศูนย์กับหกมาเห็นไหม นะแล้วก็ตัวเจ็ดก็ต้องเปลี่ยนไปหนึ่งตัว นะอะไรประมาณนี้ครับมันจะมีแบบนี้อยู่ทุกครั้งเลยลองดูครับลองดูนะฮะ อันนี้ก่อนจะดูของวันที่สิบสามครับวันนี้นะวันจันทร์สำหรับคนที่ดูคลิปวันจันทร์อยู่นะผมจะเปิดคลิป เอ่อเปิดอัดไว้ตอนคืนแล้วก็ปล่อยอีกทีวันจันทร์นะครับ ก็ดูตัวนี้ประกอบไปได้ด้วยในส่วนการตัดสินใจไม่ใช่เป็นแค่แนวทางผมอย่างเดียวนะครับอันนี้คือเอ่อย้อนหลังครับผมเอาย้อนหลังมาให้ดูนะ ก็ย้อนหลังเนี่ยครับสามารถที่จะนำมาวิเคราะห์เองได้นะเลขทั้งหมดแล้วก็ฝั่งนี้ผมจะเป็นฝั่งที่ผมเอ่อเข้าในส่วนของเลขที่ผมแนวทางให้และโดนนะไม่หลุดนะ ก็เคยต่อเนื่องกันมายาวๆด้วยเช่นกันนะแล้วก็มาสะดุดช่วงนี้นะสะดุดก็คือสะดุดครับไม่เข้าคือไม่เข้าครับประมาณนี้นะส่วนแนวทางเอ่อส่วนสถิตินี้มาดูอะไรมาดูได้หลายแบบครับครั้งที่แล้วผมบอกไปแล้วเหมือนกันนะและไม่รู้ใคร ไปเหน็บเบิ้ลไว้หรือเปล่าย้อนกลับคลิปไปดูครับเมื่อวันศุกร์ผมจะบอกแนวไว้แบบนี้ว่าสังเกตเลขเบิ้ลดีๆครับสังเกตเลขเบิ้ลดีๆสามารถนำไปแนวทางกดเบิ้ลไปเรื่อยๆได้ครับไม่เกิน สามถึงสี่ งวด มันมาแน่ๆผมกระซิบเลยครับดูอย่างนี้ครับ ลองดูอย่างนี้ครับสังเกตไหมครับเบิ้ลมานะครับ นะนับไปเลยครับไม่นานครับ นะก็จะเจอเบิ้ลอีกรอบนึงครับ นี่เบิ้ล เบิ้ลเห็นไหมครับนะ นับไปอีกครับอีกไม่เยอะครับเบิ้ลอีกแล้วเบิ้ลสามงวดติดเลยครับเห็นไหมเบิ้ลนี้ด้วยนะเบิ้ลอีกครับสี่งวดติดเห็นไหม นะนับไปอีกนิดเดียวครับมาเจออีกแล้วครับเบิ้ลอีกแล้วครับเห็นไหมเบิ้ลอีกครับ เบิ้ลอีกครับถัดงวดต่อไป นับอีกครับหนึ่ง สอง สามเจอเบิ้ลอีกแล้วครับเห็นไหมไม่เกิน สามถึงสี่ รอบครับจะเจอเบิ้ลอีกแล้วนะถัดมาอีกครับเจออีกไหม ถัดมาเจออีกครับเห็นไหมห้าห้า เบิ้ลอีก หายใจคอได้แค่ทีเดียวครับเบิ้ลมาอีกครับเห็นไหม เห็นไหมผมก็จะสื่อว่าดูดีๆจับดีๆครับเลขเบิ้ลเป็นเลขที่ต้องเก็บไว้พิจารณาเลยครับผมบอกอย่างนี้เลยนะผมบอกว่าอย่างนี้เลยเอาละ มาดูแนวทางของผมดีกว่าครับมาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาครับ ใคร ดูลวกๆหรือกดกอก็อย่างที่บอกครับอาจจะพลาด แนวทางบางจุดของผมไปนะอย่างตะกี้นี้ก็แนะนำเรื่องของเลขเบิ้ลไป ให้ นะครับอันนี้คือวิเคราะห์เลขมงคลฮานอยครับประจำวันนี้ครับวันที่สิบสามครับเดือนสองเนอะสอง ห้า หก หกครับและก็ผมให้เลขสำหรับเป็นมงคลหลักจับตามองก่อนเลยชุดแรกคือหนึ่งครับสามและตามด้วยสี่ จบด้วยห้าครับ นะ เลขดับครับ คือเลขที่ผมมองว่าตัดได้ตัดไปเลยครับ ไม่ต้องมองครับ ศูนย์ สอง นะ ผมจะมองนอยอยู่แค่ สามนอยเท่านั้นนะครับผม นั่นคือพิเศษครับ ปกติ และ วี ไอ พี ครับ สิบเก้า ประตูที่ผมมองตัวแรกครับ ผมมองเลขแปดก่อนเลยนะ ถ้าใครที่ดูคลิปผมบ่อยๆ ผมว่าเดาเลขต่อไปออกครับ เลขเก้าใช่แล้วครับ ถูกต้องครับ เพราะฉะนั้น สิบเก้า ประตูผมมอง แปด กับ เก้า ครับ และ สาม ตัวผมมอง หนึ่ง เจ็ด สี่ ตามด้วย ห้า หก สาม อย่างที่บอกครับ โฟกัส สาม ตัวให้โฟกัสแบบไหน ผมบอกไปแล้วนะครับ ลองดูได้นะ และนี่คือแนวทางครับ ประจำวันที่สามของเลขมงคลฮานอยครับ เอาละ ไม่รอช้าครับ มาดูลาวกันต่อเลย ลาวครับเป็นไงบ้าง ลาวนะ จากวันที่สิบวันศุกร์นะครับ ปังปุริเย่ยินดีด้วยนะกับทุกคนนะครับ ที่ follow ผมที่ตามผมนะ และรวมถึงคนในกลุ่มด้วยยินดีด้วยนะ ไปเต็มๆครับสำหรับซูเปอร์เก้าหนึ่งครับ มีเอี่ยวให้เห็นเลยนะอ๋อขออภัยครับ ผมเล่นตีกรอบขออภัยด้วย แล้วก็ เจ็ดสี่เจ็ดหก ครับ เต็มๆเลยนะครับ ยินดีด้วยเช่นกันนะ ขีดเส้นใต้ต่อด้วย หนึ่งเจ็ดแปด ครับ ไปอย่างรวดเร็วนะ มี หนึ่ง กับ แปด ให้เห็นเห็นไหม ตามที่ผมบอกเลยวิธีการดูสเต็ปสามตัวผมนะ อย่างนี้เลยนะครับ เอาละ มาต่อครับ ลาวนี่ผมหลุดไปอยู่ สองสาม งวดนะ เพิ่งมาเข้างวดนี้นะครับ มาดูกันต่อ สำหรับวิเคราะห์เลขมงคลลาวครับ ผมจะทำคลิปอยู่อย่างนี้สังเกตได้นะครับ หลายนานมากนะ จะร่วมปีแล้วนะ ผมไม่มาแล้วไปเหมือนบางช่องนะครับ ผมอยู่ยาว เพราะผมให้ด้วยด้วยใจอ่ะ ให้ด้วยสิ่งที่ผมมองว่าผมทำเป็นวิทยาทานอ่ะ ให้เป็นความมงคลของแต่ละคนทุกๆท่าน ผมไม่ได้หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับ เพราะฉะนั้นเข้ามาพูดคุยกับผมได้ครับ ผมมีกลุ่มพูดคุยนะ เข้ามาได้ครับ ไม่มีการเสียสตุ้งสตังค์ใดทั้งสิ้นนะครับ ขอแค่อย่ากวน เอ่อ ก่อกวนกันก็พอจริงๆแล้วนะ เลขดับครับ ลาวนะ ผมมองเลขดับเป็นเลขศูนย์กับหนึ่งนะ ศูนย์กับหนึ่งใส่สีผิดครับ ลาวผมมองแค่สองตัวนะ คือ ลาวซุปเปอร์นะครับ กับลาว พัฒนาครับ สิบเก้า ประตูนะ สิบเก้า ประตูของลาวผมมองเลขแรกครับเป็นเลขสอง และตามด้วยหนึ่งเลขครับคือเลขแปด เพราะฉะนั้นสิบเก้าประตูสอง แปดรูดได้รูดเลยครับสามตัวผมมองสี่ สาม เก้านะและตามด้วยเก้า ห้า หกอย่างที่บอกครับเลขสามตัววิเคราะห์ดีๆครับเขียนดีๆไปดีๆผมมั่นใจว่า มีโต๊ดมีเต็งให้ได้เห็นกันแน่นอนครับและนี่คือวิเคราะห์มงคลลาวประจำวันที่สามครับกับช่องทุกๆวันคือโอกาสครับอยากให้เปิดทุกโอกาสทุกๆประตูโอกาสของเราด้วยการให้เราเตรียมความพร้อมให้ดีครับเมื่อเราเตรียมความพร้อมได้ดีผมมั่นใจว่าโอกาสจะวิ่งเข้ามาและความเฮงความปังจะตามมาอย่างแน่นอนสำหรับวันนี้ผมลาไปก่อนครับนายพลสิบล้านประจำช่องทุกๆวันคือโอกาสครับสวัสดีครับ